สบายดีป้าลุงพบๆกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบๆกันยามค่ำๆแรงๆป้าลุงเอ้ย มิตรก็ลงมาขนข้าวป้าลุง เลิกโรงเรียนก็มาขนข้าวเลย เดี๋ยวมาเตอะ ขนข้าวยามแรงๆป้าลุงเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป้าลุง ขอนเขาน้ำกันยามแรงๆ
ขนข้าวนำกันป้าลุงเอ้ยยามแรงๆข้าวก็อยู่ใกล้ใกล้เพื่อนป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ข้าวก็อยู่ใกล้เฮือน
นุ่มๆจะได้มานอนเผามือแรง
อ่า หนุ่มๆบ่ตาแล้วเป็นผู้หนุ่ม
แม่น
บ่ตาหนุ่ม
ลงมามือแรง
บ่ตาหนุ่มกว่าหมู่ไปเลย
มานอนเผาก็ลงมาจอบที่รถอยู่
สิลงมาจอบบังอยู่ปะลุงเอ้ย ใกล้จากเฮือนกับประมาณนั้น กิโลหนึ่งปะลุงเอ้ยหนึ่งกิโล ใกล้เติบพออยู่หน้าปะลุงเอ้ยบนเขาปล่อยงัวอยู่หน้าบ่อลุงนั่นแหละปะลุงข้างหน้าบ่อลุง บ่อนกองเขานั่นก็เป็นหน้าของเป็นหัวของน้องมิตรปะลุงเอ้ย หัวอ้อมหน้าหน้าโนน เอิ้นหน้าโนนปะลุงเอ้ย เดี๋ยวสิปั้นเพื่องเขานี่แหละปะลุง ไปให้งัวนี่ก็สิเบิดแล้วแหละ พอดีเลย ปั๊บสิเบิดก็พอดีสิปั่นเขาเลยปะลุงเอ้ย รถปั่นมันก็จักสิมาตอนใด คันมาตอนค่ำนี่ ยอมปะลุงเอ้ย
ทำกระปาน
อาจจะมันเด็กนั่นแหละประมาณนั้น ยันมาประมาณเก้าโมงสิบโมง ยันบ่ได้ปั่นปะลุงเอ้ยเด็กแล้วก็
เขาเบิกลงมา
เนี่ยบ่ลุงติดรถปะลุงเอ้ย ไปไปขนเขานำกันเลยปะลุงเด้อ
มาลงตรงน้าลงนะ
นี่ เส้นทางเฮากับปะลุงเอ้ย โหดให้ซะเหลือเกิน ไปบ่อนข้างต้นไม้นะปะลุงเอ้ย เส้นทางเฮาน่ะโหดให้ขนาด
ทางอันตราย
เสียวย่านปะลุงเอ้ยเดี๋ยวน้องมิตรขับมาแล้วสองรถปะลุงเอ้ย คอยมา นี่ เลิกจากโรงเรียนมาแล้วก็มาค้นเข่าไปเลยใช่ไหมค้นเข่าใส่พ่อใส่แม่แล้วก็ใส่อ้ายนี่แหละไปลงเลย นั่นแหละเพื่อสิแล้วเกี่ยวเข่า ลำเกี่ยวเข่ากับไปเพื่อสิแล้ว นี่เส้นทางเขาน่ะป้าซะ นี่ ไปลงเลยเพิ่งนี่ คุณน่ะโอ้ย ตกตกตก สาตะบืน คุณน่ะ บืนขึ้นเลย อย่า คันแก่เข่าเนี่ยบ่ขึ้นคันแก่เข่า ไปพอกันอยู่วันนั้น คนเข่าไปลงไป
ป้าลุงน้องเมดกำลัง ฮะ
กบหรือหมู หมูกับกบแล้วก็หมู ยามันถอย
ฮะ
ถอยถอยสวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุงครับ
แม่นี่ก็ตะเวนตกเลยป้าลุงเอ้ย ยังมากันคนเข่าอยู่ เพราะว่า หากบ่ได้ค้นคำดอกค้นแต่บ่ายโมงป้าลุงแต่ว่ายังบ่แล้ว รอบแรกกับแม่ต้ากับมาค้นกับพ่อต้ากับสาวมิวสามคน น้องมิดมาแต่โรงเรียน น้องมิดมาบ่าวต้าก็ไปเวียกเนาะไปส่งสการพอพอเสียเพิ่น ก็มากับบ่าวลุง มาซอย ก็ซอยกันคนละไม้ละมือปะลุงเอ้ย น้องมิดเป็นซูเปอร์เลย บ่าวลุงกับน้องนิดเป็นคนคน นี่ก็ได้หกโหลดเลยปะลุง หกโหลดเจ็ดโหลดแล้ว โหลดที่เจ็ด ฮะ ลุงเอ้ย จุ่มขอจากการร้อยมันจะหาเห็น
ไปมอนขอไก่น้ำเด้อ
จุ่มขอจากการมันจะหาเห็น มาลุงเอ้ยน้องมิดเป็นซูเปอร์บาน เปลี่ยนเบาตา โอ้คำแล้วเนี่ยกะ มาตาพอลงมาเตรียมสูบโหลด โหลดกะตีนเล็กมาลุงเอ้ย ใส่ตีนย่างบ่ได้มันล่มแห้ง โอ้ สุก เพราะว่ามันดินล่มเลย น้ำ มีน้ำมาลุงเอ้ย น้ำบ่แห้ง บ่แห้งช่วงฝนตกแหละ เบิ้ล หืม น้องเมดเป็นซูเปอร์เอง เปลี่ยนอ้ายเพิ่นตอนน่ะอ้ายเป็น เปลี่ยนกันครับปะลุงเอ้ยเมื่อย ไปไหนแต่หลายคนบ่ลุงเอ้ย เขาแม่นบ่หลายคนน่ะโอ้ยบ่แล้วซ้ำ โยนมัดเข่าโอ้ยเพื่อสิแล้ว บ่ได้ง่าย ไปเบิ่งน้ำกันปะลุงเอ้ยปาดกล้องว่าสิได้สำไดเนาะ น้องเมดกับบ่าวต้า ตอนนี้กำลัง บืนเป็นบืนเลยว่าซั่น แม่ตาเป็นตากล้องให้เพิ่น อ้ายเป็นถาสุก บ่าวต้าก็คุ้มรถ มันเงี่ยงแห้งเลยปะลุงทางมัน ทางมันเปื้อน ทางเปื้อนก็เลยเงี่ยงหน่อยจังหน่อย ผู้บ่ตา บ่ตาเป็นห่วงย้ำรถ จองอยู่ จองน้ำหลังรถ แก่แต่อันนั้นแก่แต่เว้น จนมืดยังบ่แล้วปะลุงเอ้ย ยังอีกประมาณสามโหลดปะลุงจะสิแล้ว แต่ว่ามื้อนี้น่ะบ่แล้วดอกปะลุง สงสัยเป็นมื้ออื่น บ่ตาก็คุมรถ เพราะว่าทางมันทางยากปะลุงเอ้ย ทางแก่เขาก็ บ่ตาจอง อืม
น้าหลบลงแห้ง
อืม ทางกะ อืม บ่ตาเอาไม้มาใส่ปะลุง ทางป่านเมื่อเช้านี้เนาะ น้ำมันซึมลงมา
ไว้เพราะไปถ่วงน้ำหนักถัง
แม่น
พอทางมันโหดไล่โหด
แม่น ทางเห็ดใหม่ปะลุงเอ้ย ตาเอามาป่านเช้า ทางแก่เขา ทางแก่เขาก็ยาก โพดโพ น้องเนตกับน้องมิวกับบ่าวลุงค้นจุ่ม ค้นจุ่มจุ่มไว้ถา ค้นโฮมกันไว้อยู่ให้หน้า เพราะว่าไป มันสิได้ทิมขึ้นทิมขึ้นเลยเนาะมันจะสิบ่ได้ยากเสียเวลาไปเก็บไก่ มันก็มาฮอดล้านแล้วปะลุง ป้าโต พอตานอนค้าขึ้นห่างเสย ฮะ
เอาใส่ถุงไว้เลย
เด้
เมื่อละสากนี่ อย่าลืมเด้
อืม ลุงพอตานอนข้าขึ้นหางเสย
หากล้องเขา
ถ้ากล้องเขาสาร ลุงน้องเมฆกำลังขนลงตลด
อืม
พอตาเป็นคนกอง
มาใกล้ๆนะ คนข่าวจนผ่านจนมืดใช่ไหม
แม่น จนค่ำ ตะเวนตกเลยนี่กับลุงเอ้ย
อืม
ตะเวนตกล่ะ ยังบ่แล้วตะเวนตก ยังอีกประมาณจักโหลดวะ สี่ผมจักเนาะ
สามสี่โล
อือ
แล้ว
แม่น หากจักไรทางนั้นมันบ่แม่นเขาตัดสิประมาณสามโหลดทั้งหมดจัก
ประมาณนั้น ตัดไปใส่หลาย
นะ
ได้เครื่องหลาย
ป ได้เพื่องหลายแต่มันบ่ได้มัดเขาหลายเด้
อืม
มัน
ได้เครื่องหลายก็ดีคือกัน
มันบ่เจ็บ
เครื่องจังบ่เบิดไว้ที่นี่เบิดไว้ ใกล้
ปีนี้
กำลังสิเบิดไปลงไว้
เด้ยังน้อยหนึ่งปรุง
เพื่อนน่ะเกี้ยงสาบบ่เหลือจักเส้น
แม่นอยู่เพื่อนเบิด
เพิ่นได้ลงมาอยู่หน้าอีก
ไม่แต่ได้มาคนเอาอยู่พี่
ได้ขอน้องเขาอีก
อืม
ขอน้ำเจหกเจหกก่อนสอง
แม่นเจ๊หกปั่นอยู่เพื่อนก็เลยขอน้ำเพิ่นให้งัวอยู่เพื่อนทะ อืมกล้องเขา
ถ้าอยู่เฮือนก็สิได้ใส่ตู้หน้าตู้อยู่เทิงตรงนี้
กล้องเขากับบางแนบลุงกล้องบางใหญ่เติบได้ จักสิได้จักกระสอบมาแรกหนุ่มๆจะได้ลงมานอนเผาบลุงเอ้ย
เออถ้าหนุ่มๆว่างนะ
ให้ให้สามหนุ่มแล้วลงมานี่นะ
สามหนุ่มเหนื่อยเนาะ
มานอนนี่แหละบลุงเอ้ยปูสาดลงใน อันนี้แหละ ในกล้องข่าวนี่นอนเลย คืนเดียวบลุงเป็นหยัง มีแต่หนุ่มๆ
คันปู คันปูสาดมันนอนหลับดีมันบ่แม่นยามของเขา
อ้าว
ต้องบ่ต้องปูสาด
อ้าวพอถ้าว่าบ่ต้องปูสาดมันก็ค้านคายเลยเนาะ
อ้าวมันจังหูเมื่อย่านคนมาเอา
อ้าว แต่คนมาเอามันก็โคควาขี้ๆกับผู้เมือ
หูเมื่อแล้วมันนอนหลับ เล่นอากาศดี
<laughs> สามคนแหละ อืม กองบักใหญ่เลยปะลุง ถ้ารุ่นน้ำกันเด้อปะลุงว่าสิได้จักกระสอบ แล้วปะลุงมาเด็กก็สมมาพักควรแล้วมันตาก็สิได้ขอลากินนี่คลิปหน้าพอกันใหม่
พออันขึ้นมาปะลุง
แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากติดตามให้กดไลค์กดแชร์
กดเข้ามาหับดูหับส้มหลายๆแหละปะลุง
ช่องบ่าวต้าในเด้อป้าลุง
ซ่อง แน่นซ่องบ่อตาแล้วก็ซ่องน้องมิดนะปะลุง
ติดตามช่องน้องมิตรในเด้อป้าลุง
แล้วก็กดเข้ามาดูมาส้มหลายๆเด้อจ้าซ่องน้องมิดแล้วก็ซ่องบ่าวลุงนำ
แม่น
แล้วก็ซ่องเมตตานำขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามแล้วก็หับส้มมาตลอดสบายดี